จ้า
สวัสดีตอนเช้าๆครับ
ใช่นั่นโยมกำลังบอกว่า
วันนี้ เอาสายหมอกมาฝาก
แดดมันออกเพราะเหตุปัจจัยถูกต้องไหม
นะครับ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรนะ
ดังนั้นคนเราเกิดมาเนี่ยเกิดเพราะเหตุปัจจัย
อรุณสวัสดิ์ครับ
ดับไปก็เพราะเหตุปัจจัยมันดับ
นานๆเจอกันทีอันนะที่สวน
อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิด
ลุงตึงนะครับ วันนี้มาพร้อมกับสายหมอก
วัชชาถามพระผู้มีพระภาคเจ้า
นะ ก็ฟังธรรมะไปด้วย
เมื่อสัตว์เมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่
<laughs> นี่ 360 องศา วันนี้มาพร้อมกับสายหมอกตื่นเต้นมาก นะครับ เป็นหมอกแรก
อะไรคือเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่
ของปีนี้นะที่เห็นชัดๆนะครับ
อะไรเป็นเชื้อพระศาสดาบอกว่า
นี่เป็นเม็ดๆลงมาเลย นะครับผม
ตัณหาเป็นเชื้อของการเกิด
ที่สวนลุงตึง
ตราบใดที่เรายังมี
นะครับ
ตัณหาความอยากอยู่ ความอยากจะนำพาจิตเราไปสู่อารมณ์นั้น
สวยงามมากเลย หมอกเป็นเม็ดๆเลยครับ
อารมณ์นั้นเป็นภพเป็นที่เกิด สัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้น ซึ่งภพนั้น จะเป็นกามภพรูปภพอรูปภพ เพราะอาศัยกามธาตุธาตุอันซาม
มะละกอ
คือดินน้ำไฟลม
ลุงตึงเอาน้ำหมัก
หรืออาศัยรูปธาตุ
พวกน้ำหมัก
หรืออาศัยอรูปธาตุซึ่งเป็นธาตุอันปราณีต
ปลาพวกน้ำหมัก กากกาแฟ
ก็ตามเหตุตามปัจจัยของสัตว์นั้นว่า
พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมัก
สัตว์นั้นสร้างเหตุไว้แค่ไหนอย่างไร
ซุปเปอร์เอ็มนะ
สัตว์ก็จะได้อัตภาพตามนั้น
ใส่ ออกลูกดีมากเลย
ดังนั้นคำถาม ที่น่าจะเป็นประโยชน์คือเกิดมาแล้วเนี่ย
อันนี้มา พามาเบิ่งสายหมอกครับหมอกงามแล้วหมอกแรกปีนี้เนาะ
จะทำอะไรดี ในเมื่อมันเกิดมาแล้ว
ปี67นี่
นะ ดังนั้นแดดออกแล้ว
เพิ่งเห็นชัดๆนะอยู่บ้านลุงตึง
ไม่ต้องไปถามว่าแดดออกทำไม
ก็ประมาณนี้ครับ โดยมาก
ไม่รู้แดดมันไม่ตอบแน่นอน
อันทุเรียนนี่
ต้องถามว่าแดดออกแล้วจะทำยังไงเอาร่มมากาง
ใส่ พ่นน้ำมักอย่างเดียว น้ำมักขี้งัว
นะ หรือสร้างบ้าน
น้ำมักปลา แล้วก็น้ำมักซุปเปอร์เอ็ม
คุ้มครองป้องกันแดด ดังนั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะทำยังไงอ๋อพระศาสดาบอกว่า
นะ ยอดเดินดีครับหากเดินดี
ให้แสวงหานิพพาน
ฮะยอดแตกดี
คือความไม่ตาย
ครับผม
เป็นการแสวงหาที่ประเสริฐ
นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ
นั่นแหละ
แต่พ่นน้ำมักเอาน้ำมักไอ้มาผสมกันน้ำแล้วก็เท
ถึงจะคุ้มค่าต่อการเกิด มาเป็นมนุษย์
ราดลงทางหากทางโคนเพิ่น
ความรู้
แล้วก็พ่นน้ำแน่นะ
อันดับแรก นะของชีวิตที่เกิดมาพระศาสดาบอกว่าต้องรู้อริยสัจสี่
นี่หมักคุ้ง หมักคุ้งเนาะ หมักคุ้งนี่
เข้าใจไหม เป็นอย่างนี้
กระทุ่งดอก
เชิญค่ะข้อสอง
เชิญข้อสอง
ข้อสอง
นะ
ตายแล้วจะไปไหนคะท่านพระอาจารย์
ที่มามื้อนี้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเห็นหมอกครับผม
ตายแล้วไปไหนเหรอ
มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะ
ชอบไปไหนล่ะ
บรรยากาศ ตอนเช้า
คติทางไปของสัตว์พระศาสดาตรัสไว้5อย่าง นะ จะมีอะไรบ้างนะมีเทวดา มนุษย์นะ เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก
เหมือนอยู่ในสายหมอก
ถ้าเขาให้โยมเลือกเดรัจฉานกับเปรตช่วยเลือกเปรตนะ
ให้
พระเจ้าเรียงอย่างนี้
ชมให้เต็มอิ่ม
เทวดา มนุษย์ เปรตวิสัยเดรัจฉาน
ถ่ายบันทึกไว้นะ
สัตว์นรก นะ แล้วทำยังไงจะไปเกิดแถวเนี้ยนะพุทธเจ้าบอกว่า มนุษย์เทวดาเนี่ยโยมต้องสร้าง
ตอนนี้ให้น้ำ
กุศลกรรมบท10
ทุเรียนอยู่
ความสะอาดทางกายวาจา10 อย่าง
นะครับ น้ำทุเรียน
กายวาจาใจ ถ้าเป็นอกุศลกรรมบท
ทุเรียนต้นนี้นะ
10เธอจะได้อัตภาพที่
มูซันคิงอะ
ต่ำกว่ามนุษย์ลงมา
งามกว่าหมู่เลย
ได้เปรตได้เดรัจฉานได้สัตว์นรก
แตกยอดบ่เซา
นะ
บักฮุงครับบักฮุงหลายขนาดบักฮุงเนี่ยฮะ
ความสะอาดมีอะไร สะอาดกาย 3อย่างบอกไปแล้ว
บ่ได้ขายจักเทื่อ เนาะ
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม
มีแต่เก็บไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ หลายเข่งอยู่เอาไปงานหลวงตาอึ่งอะเอาหลายเข่งอยู่ครับ
สะอาดวาจามี 4 ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด
มันก็แตกออกดอกออกผลออกมาเต็กเนาะ
สะอาดทางใจ 3อย่าง ไม่โลภ
นี่ ตึง
เพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น
เมื่อวานใส่
ไม่พยาบาท
น้ำหมักกากกาแฟ
ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ
ฉีดพ่นเข้าไป
พอเข้าใจไหม
มักฮงมักฮงมักฮง
ตายแล้วมีที่ไปเยอะ
เข้าใจ
นะ เลือกเอานะ แต่ถ้าโยมต้องการสม
ขอบคุณ
นะถ้าต้องการสมปรารถนานะ แล้วเลือกเกิดนะอยากเลือกได้นะพระองค์บอกว่าให้สร้างเหตุ5อย่างนี้ ศรัทธา ศีล
ฟังธรรมะไปนำตอนเช้าๆ
สุตตะ จาคะปัญญา ศรัทธาตถาคต
หมอกเป็นเม็ดๆเลย
อันดับหนึ่งก่อน 2เป็นผู้มีศีลชี้ไปที่ศีลห้า 3การมีสุตตะก็สุตตะของคนที่เราศรัทธานะสุตตะของตถาคต 5 4จาคะ การเสียสละการแบ่งปัน ตั้งจิตถูกต้องด้วยนะให้ละความตระหนี่ อย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสม อย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ นะ และอย่างที่5เป็นผู้มีปัญญาเห็นอริยสัจสี่ เห็นว่า
พาเบิ่งสายหมอกนะ
ละนิวรณ์ห้า
บ่มีหยังมื้อนี้พาเบิ่งหมอก
แล้วจะเกิดปัญญาเห็นว่า
ชมสวนพาเบิ่งหมอก
รู้การเกิดการดับเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นการดับไปนี่เป็นปัญญา นะ สร้างเหตุปัจจัย5ประการนี้ปรารถนาไปเป็นเทวดาก็ไปได้ จะไปเกิดคราวหน้าเป็นกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาลก็ไปได้หมด นะ นี่เหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้นะที่พระศาสดาตรัสเอาไว้ มีข้อต่อไปไหม
ขอบคุณค่ะท่านพระ ก็ ข้อที่3ค่ะท่านพระอาจารย์ จากวันตายเราจะมีชีวิตอยู่ อย่างไรคะเพื่อให้ถูกต้อง
ขอทวนอีกทีสิจากอะไรนะ
จากวันนี้ถึงวันตายค่ะท่านพระอาจารย์
อยู่ สวนหลังบ้านนะครับนะ
เรา จะ
มีครบไหมเนาะ
อยู่อย่างไรค่ะ
มีข่าตะไคร้ ใบมะกรูด
เราจะอยู่อย่างไรใช่ไหม
ทุเรียน สมุนไพรต่างๆกล้วย
เราจะอยู่
ใช่ค่ะท่านพระอาจารย์
ครับ นะ
อย่างผู้ประเสริฐ
กล้วยหวีใหญ่ๆนะครับผมอยู่หลังบ้าน
เราจะอยู่อย่างผู้มีธรรมอันประเสริฐ
เนาะ
นะ เราจะอยู่อย่างผู้รู้อริยสัจสี่
ตะไคร้ นะ ข่า
เราจะอยู่อย่างผู้มีศรัทธาในตถาคต
ขนุน ขนุนอยู่หลังบ้าน
เราจะอยู่อย่างผู้มีศีล เราจะอยู่อย่างผู้มีสุตตะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะละกงมะละกอ
เราจะอยู่อย่างผู้มีจาคะและเราจะอยู่อย่างผู้มีปัญญา
มีครบหมดครับอยู่ในสวน มะพร้าวน้ำหอมก็มีเลยพี่น้อง
จะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นะ
เนาะ
ดีไหมโยม นะ
พร้าวน้ำหอมก็มี อันนี้หดน้ำ
ขอเลย
ให้น้ำทุเรียนอยู่
ก็เป็นข้อที่สี่ค่ะ
เชิญ
คำว่าบุญ
งามแตกยอดดีขนาดเลย
คำว่าบุญคำว่าบาปจะเห็นจะได้รู้ได้อย่างไรคะท่านพระอาจารย์
บุญบาปเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
บุญบาปเนี่ยก็คือ อารมณ์ที่จิตไปเกาะนั่นเอง
อันนี้ผักหวานหน่อยนั่งแหน
นะ
อันนี้ใบมะกรูดครับมะกรูดมะกรูดมะกรูด
อารมณ์ใดที่จิตไปเกาะแล้วเนี่ย
ใบมะกรูด
โยมมันเกิดการเบียดเบียน
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ
ตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย
ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น
มันเรียกว่าเป็นอกุศลมันไม่ดี นะ เป็นอกุศลานังปาปกานังนะเป็นบาปเป็นอกุศล นะ นั้นสิ่งที่เป็นบุญก็ไม่เบียดเบียน
สวยๆมากเลย หมอกเป็นเม็ดๆเลยตอนนี้ครับ
นะ
อยาก
เมื่อไม่เบียดเบียนแล้วยังเป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย
ให้มาเห็นโดยตัวเองเนาะ นี่กำลังลอยล่องละลอย ผ่านหน้าผ่านตาลุงตึง
และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือทำให้เรานั้น มีจิตหลุดพ้นด้วย
เป็นเม็ดเลย
พ้นจากความแก่เจ็บตาย ดังนั้นการเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย ประโยชน์อย่างยิ่งคือ การได้รับความรู้ ในหนทางที่จะเข้าถึงความไม่ตาย คือมรรค
ครับผมเป็นยังไงครับพาชมบรรยากาศตอนที่มันมีหมอกนะ
จำเป็น ที่จะต้องมา สู่ธรรมวินัยนี้เลย
<laughs> มื้อนี้มาพร้อมกับสายหมอก
เพราะว่าธรรมวินัยอื่นเขาสอนให้คนทำความดีก็มากมาย
บ่มีหยังหลายจังให้พี่น้อง ได้เห็น หมอกนะ
พระศาสดาบอกว่า
ผมตื่นเต้นเนาะเพราะมันเป็นหมอกแรกของปีนี้นะ
ศาสดาอื่นเนี่ย เขาสอนเหมือนพระองค์เนี่ย
เพราะว่าเมื่อวานมันมีฝน ตกปล่อยๆนะเกือบครึ่งมื้อพุ่นละ
นะ ละความยึดมั่นในกาม
มื้อนี้ก็เลยเกิดเป็นหมอกครับ เป็นหมอกขึ้นมา
ละความยึดมั่นในข้อประพฤติวัดศีลพรตต่างๆเนี่ย
นี่ครับ นะ
ละความยึดมั่นในทิฏฐิเนี่ย มีสอนเหมือนพระองค์อยู่ 3อย่าง
ก็หวังว่าคงสิให้ความสุข
แต่จะไม่มีใครในโลกเนี่ยสอนเรื่อง
พี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรพ่อลุงตึงเนาะ
การถอน อุปทาน
บ่มากก็น้อยอะเนาะ
จากความเป็นตัวตน อัตวาทุกตา
ถ้าคิดว่า <laughs> พอให้ความเพลิดเพลินเจริญใจพี่น้องได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงตึ๋งนะเด้อครับ
นี่ ดังนั้นเราควรจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้
เด้อ
มีข้อต่อไปไหม
<laughs> นะ โดนๆได้เฮ็ดคลิปเทื่อนึงเนาะ ก็ มันคิดบ่ออกว่าสิ
ขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ค่ะบุญกุศล
เฮ็ด คลิปอีหยังอะนะ
ของโยมครั้งนี้ที่ได้พูดคุยกับท่านพระอาจารย์
<laughs> ก็ขอโอกาสเนาะ เพื่อนๆ
รู้สึกเป็นบุญกุศล
คอยเป็นกำลังใจลุงตึ๋งแหน่เด้อครับเด้อ <laughs>
ที่ทำได้สร้างมาได้มาคุยกับท่าน มีบุญกุศลมากแล้วขอขอบพระคุณ
มาแนะนำที่ ปุ๋ยที่ใส่ในสวนนี่ก็
ค่ะกราบ
โดยมากสิเป็นขี้ไก่
นมัสการพระคุณเจ้าอีกสักหนึ่งคำถามนะเจ้าคะ
ขี้งัวเนาะ แล้วก็น้ำหมักต่างๆน้ำหมักขี้งัวน้ำหมักปลา
คืออยากเรียนถามพระคุณเจ้าว่า พระให้พรโยมเวลาไปวัดนั้นมีผลอย่างไร
น้ำหมักผลไม้ แล้วก็น้ำหมักซุปเปอร์เอ็มที่ลุงตึ๋งใส่ในสวนเนี่ยนะ
พระให้พรน่ะเหรอให้พรคืออะไร
นี่นะ ทุเรียนต้นนี้ก็
ให้โยมได้สิ่งที่ดีที่งามอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บด ปี กับ 3-4 เดือนเนี่ยแหละครับนี่ตอนนี้
นะ
ก็ฉีดแตน้ำหมัก
ให้เจ้าค่ะ
ใส่แตน้ำหมักใส่น้ำแล้วก็ เทลงทางดินให้เพิ่น
คือ สัตว์โลกเนี่ยโยมเป็นไปตามกรรม
ครับผม ก็
นะ
คงสิพอเต็มอิ่มเนาะสำหรับหมอกแรก
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเนี่ย
<laughs> ในสวนลุงตึ๋ง ก่อนสิลากันไปก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์
เขาจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาได้กระทำ
Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับ
เพราะนั้นถ้าเขาเนี่ยทำดี
<laughs> สำหรับมื้อนี้ลากันไปแหละครับเจอกันใหม่คลิป
เราจะไปสาปแช่งเขาให้ลงนรก
ต่อๆไปเนาะครับเนาะ
เขาก็ยังไปสวรรค์อยู่ดีนะ
ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังแรงใจให้ลุงตึ๋งนะในการทำคลิป
แต่ถ้าเขาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรายาเมา
ดีแน่บ่ดีแน่มีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็อย่าว่าให้กันครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับ
ใครจะไป สวดวิงวอนอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบ
สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอให้มีความสุขหลายๆครับผม
แล้วก็บอกให้เขาไปสู่สวรรค์เถิดนะ คน